สวัสดีค่ะ คลิปนี้มีพระอู่ทองออกศึก รุ่นจงอางศึก มาให้ชมนะคะ พระรุ่นนี้สร้างปีพศสองพันห้าร้อยสิบนะคะ สร้างที่วัด พระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดสุพรรณบุรี ตอนนั้น หลวงปู่โพท่าน ได้จัดสร้าง พระรุ่นนี้ขึ้นมาเพราะว่า ประเทศไทยต้องส่งทหาร ไปร่วมรบที่ ประเทศเวียดนาม ที่เวียดนามใต้ ท่านก็เลยจัดสร้างพระรุ่นนี้เพื่อที่จะแจกทหาร ที่ไปร่วมรบนะคะ โดยมีมวลสาร ของพระผงสุพรรณ แล้วก็พระกู่บ้านก่าง พระถ้ำเสือ และก็พระ เอ่อ อีกมากนะคะ ที่ แตกหักชำรุด มาเป็นมวลสารที่หาได้เพื่อที่จะสร้าง พระรุ่นนี้ มีสามสีนะคะ สีดำ สีแดง แล้วก็ สีเทา ด้านหน้าจะเป็น พระ ปางสมาธิ ด้านหลังจะเป็น รูปพระปางนะคะ ดูเนื้อ นี่มีกระเทาะไหมบ้าง ว่าเห็นเนื้อข้างใน พระรุ่นนี้นะคะ มี มีพระเกจิร่วมปลุกเสกประมาณหกสิบเก้าลูก อาทิเช่นหลวงพ่อมุ้ย หลวงพ่อใจ หลวงปู่โต๊ะ หลวงพ่อแพร หลวงพ่ออั้น หลวงพ่อเทียม หลวงพ่อน้อย หลวงพ่อเงิน หลวงพ่อเนื่อง หลวงพ่อทองอยู่ และก็พระเกจิอีก หลายรูปนะคะ ที่ดังๆในสมัยนั้น มาร่วมปลุกเสก พอปลุกเสก พอสร้างพระปลุกเสกเสร็จแล้วก็ เอาไปแจกทหารที่ไปร่วมรบที่เวียดนามนะคะ ประมาณ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย องค์นะคะ เอาไปแจกทหาร แล้ว ก็มีการปลุกเสกอีกสองครั้ง มีการพุทธาภิเษกอีกสองครั้งนะคะ ก็คือวันที่สองถึงสิบ มีนาคม พศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด และอีกครั้งนึงก็คือวันที่สิบสามเมษายน พศ สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เหมือนกัน เพื่อที่จะแจกจ่ายให้กับ เจ้าหน้าที่ทหารตำรวจ พระรุ่นนี้ ทหาร ที่แขวนไปรบที่เวียดนามนะคะ ได้ฉายาว่าเป็นทหารผี ก็คือแบบโดนยิงก็ไม่เข้าโดนระเบิดก็แบบไม่ไม่ระคายผิว โดนแทงก็ไม่เข้า พระรุ่นนี้คือรวมมวลสารดีๆแล้วก็มีเกจิดังๆปลุกเสกเยอะ เจตนาการสร้างก็ดี แต่ราคายังไม่แพงนะคะ ราคาอยู่ประมาณหลักพัน มีมวลสารดีๆเยอะ ตรงนี้ก็สภาพยังสวยแต่มีการกระเทาะไปบ้าง ขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะ